สวัสดีครับผมแบงค์บ้านนานะครับวันนี้ก็จะมาส่งงาน 1.9 2020 นะครับสเต็ป2นะครับก็ หลังจากลูกค้าทำสเต็ปแรกไปแล้วนะครับคันนี้ก็ มาเติมสเต็ป2ครับชุด ก็เรียกว่าตามใจช่างอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับคันนี้นะครับก็จะมีอินเตอร์นะครับ อินเตอร์ตัวเลียดข้างแบตเลยนะครับท่อดีจะเลียดเข้าข้างแบตเลยนะครับทรงก็จะสวยหน่อยนะครับผมแล้วก็จะมีนะครับแก้ววาล์วโตเกียวฟอร์แมนนะครับที่ลูกค้าทำชุดโปรที่แรกไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีเทอร์โบครับเทอร์โบโตเกียวฟอร์แมนนะครับตัวนี้ boost อยู่ประมาณ50 55ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้แล้วก็จะมีคลัตช์นะครับคลัตช์ก็จะเป็นของ OMC นะครับ OMC คลัตช์นะครับ OMC คลัตช์เนี่ยทางอู่เราเนี่ยจะใช้แค่ยี่ห้อนี้นะครับเท่านั้นนะครับเท่านั้นเน้นว่าเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องถามยี่ห้ออื่นนะครับ ใช้ OMC เท่านั้นนะครับ แล้วก็ คันนี้ก็จะมีกล่องพ่วงนะครับเดี๋ยวพาดูกล่องพ่วงครับคันนี้ ก็จะมีกล่องพ่วง ครับก็จะเป็นกล่องพ่วง ECU นะครับเป็นกล่องพ่วง ECU Shop นะครับ นี่ครับเป็นกล่องพ่วง ECU Underboost นะครับ แล้วก็ remap นะครับจูนร่วมโดยนะครับแบงค์บ้านนายนะครับโดยผมเองเนี่ยแหละครับ ครับแล้วก็คันนี้นะครับรถลูกค้าก็ไปทำช่วงล่างมาครับ ลูกค้าก็ทำช่วงล่างครับ MSR ครับเต็มระบบนะครับ เดี๋ยวดูช่วงล่างครับ ครับ ช่วงล่างก็จะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีเหล็กกันแหละครับเห็นไหมครับก็จะมีเหล็กเห็นไหมครับ แล้วมีก้อนโหลด MSR นะครับกล่องปรับองศา MSR นะครับเต้าย้ายแหนบ MSR นะครับโช้คอัพ Super J นะครับกันโคลง MSR นะครับ A-arm MSR นะครับก็ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้ถ้ารถอ่ะมันทำเยอะอ่ะมันก็ต้องมีช่วงล่างนะ ไม่มีอะไรมากครับคันนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าบอกว่าถ้ามีงบมาก็เดี๋ยวมาเพิ่มเติมเพราะว่าคันนี้ก็ มันก็เจ็บหลายอย่างอ่ะมัน เกียร์เขาทำมา ด้วยไงเกียร์ทำมาแล้วทำมาไม่ดีก้ามปูหักแล้วตอนประกอบนะครับปลอกเลื่อนเม็ดอะไรมันหลุดเนี้ยก็ต้องทำเกียร์ด้วยอะไรด้วยครับแล้วส่วนคลัตช์ก็ ทำมาจากศูนย์นะครับคลัตช์นะครับทางศูนย์ก็ยกคลัตช์ทองแดงให้ด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทางศูนย์ก็ขายคลัตช์ทองแดงด้วยนะครับ ครับก็ประมาณเนี้ยนะ สำหรับวัยรุ่นนะครับสำหรับวัยรุ่นที่ต้องการสเต็ปนี้นะครับก็ ติดต่อเข้ามาเพราะว่าของอ่ะมันมีทั้งราคาถูกทั้งราคาแพงก็ถ้าสมมติว่าเลือกของที่เป็นราคาที่ถูกเนี่ย ความแรงก็จะลดน้อยลงหน่อยนะครับแต่ถ้าเลือกของที่ราคาที่ค่อนข้างตึงขึ้นมาหน่อยเนี่ยคือเรื่องของการรับประกันก็ดีนะครับเรื่องของงานอินเตอร์ก็ดีนะครับมันก็จะดู เฟี้ยวไปคนละแบบนะครับ แต่ถ้าอยากเปิดห้องเครื่องมาแล้วหล่อๆแบบนี้ก็ประมาณนี้แต่ถ้าอยากเปิดห้องเครื่องมาแบบบ้านๆก็ใช้ราคาที่ลดต่ำลงมานะครับฝากด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้า ลูกค้าท่านใดสนใจ ก็ติดต่อนะครับFacebook แบงค์บ้านนานะครับเพจแบงค์บ้านนาแล้วก็ TikTok แบงค์บ้านนาแล้วก็ฝากติดตาม YouTube แบงค์บ้านนาด้วยนะครับครับหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรถ้า ไม่มีอะไรนะ ก็มันไม่มีอะไรอ่ะก็ 1.9 ก็ต้นๆระดับประเทศอ่ะนะวันนี้ก็ดูแต่งตัวหล่อหน่อยแหละแต่รองเท้าก็ปั๊บป้านะครับ แต่งตัวหล่อหน่อยแต่รองเท้าก็ปั๊บป้า ครับตังในกระเป๋าก็เหมือนเดิมไม่มีนะครับเหมือนเดิมครับ ก็ฝากผลงานไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากผลงานไปด้วย